สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะวันนี้ย่างหารอบบ้านค่ะ ลูกค้าบ่มีค่ะย่างนี้ห้านละค่ะ อืมมักเล่นไง มาหาจูนาจูนาโอ้ยมันไปจกทาน โอ้ยเห็นหยังน่ะโอ้ยเห็นหยังอันน่ะก็น้อยคงดึงอยู่นั่นนั่นอันนั้นนั่นน่ะเฮ้อ เฮ้อเฮ็ดหยังไว้ขี้มูกน่ะกระตุกเตะสิอยู่บัดนี้นะเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ย
มาบ้าง
มาตามเบิ่งผลงานค่ะ มาตามเบิ่งผลงานอันเฮ็ดผม ยังตรงเดะอยู่เด้เนี่ยนะ ว้าย เด้อ เฮ้ย เฮ้ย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 ไปใส่ชุดงามแต่เด้นั่นเด้ฮะ
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าอาจ้าก่อน
จ้าดูหันจ้าดีจ้าใช่ไหมจ้า
จ้า อาจ้าก่อน
จ้าจ้า
จ้าเร็ว
โอ้ยบ่เป็นจังบ่เดี๋ยวนี้
จ้าทำยังไงทำอย่างนี้ จ้าทำอย่างนี้
เออโอ้ยเก่งแต่เด้อเก่งแต่เด้อ
อาจ้าไหมจ้าไหม
เออ เฮ้ย เออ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 
บายบายทำยังไงบายบายทำยังไงเอาบายบายเด้อ
บายบายนะบายบายพ่อเก่งดูเอ
บายบาย บายบายจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย
อ จุบลานเฮ้ยเป็นเบิดเด้อเห็นว่านั่นนี่ก็ได้ ปู๊จะเป็นงานทานเด้
ธุรกิจมืดจ้า
ทำธุรกิจมืดเด้อนี่
อยู่เขมราฐบอกโอเคมาทำธุรกิจมืดอยู่บ้าน
<laughs>
พาจุน่ามาทำธุรกิจมืด
ธุรกิจมืดอยู่อันอยู่เข็มลาดเป็นอะไร
บ่ลุ่ง
บ่ลูกบ่
ก็เลยขามมาทำธุรกิจมืดอยู่ลาว
อ่ะจูน่า จูน่าเอ้ย จูน่าเอ้ย
อยู่พี่มีแต่กรีดยาง ก็เลยเมื่อยกรีดยางก็เลยกลับมาทำธุรกิจมืดเลย
อยู่พูดขีดแต่อยากบ่
กรีดแต่ยาง
จูน่าเอ้ยขับไปนั่นน่ะเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตั้งกล้องก่อนโอ้ยมาอยู่ในช่วงงกอยู่บัดนี้
โอ้ยเหี่ยวจากจ้า
อุตายแล้ว <laughs> จุดงามนะอุตายแล้ว
เบิดเบิดเลย
เอ้ย เห็นแนวใดนั่นน่ะดูเบิ่งดู
เห็นมันเปื้อนเปื้อนที่ถ่ายไปพอมันเบิ่งแล้วมองมองเบิ่ง
<laughs> เบิ่งดูนะเบิ่งดูนะ
โอ้
โอ้ย
ตกเต่าห้างอยู่ดอก
เออ เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ เนี่ยเข้ามาอยู่ดิเออไปไปเก็บถ่านไปไปเก็บถ่านให้พ่อเห็นเด้อ เก็บถ่านให้พ่อเห็นดูมึงดูนี่ลำบากเท่าไดนี่นะเก็บถ่านขายแล้วนี่บัดนี้ ไปไปไปเก็บให้พ่อปู่เบิ่งไป ว้ายตีดำเลยแม่พระจันทร์เถอะ
เอ อี
แอะว้ายอุ้ยอุ้ยทำไงนะทำไงนี่ทำไงนี่เอ๊
อี เอ๊ะเพื่อนมาสิ
เปลี่ยนแล้วมาเช็ดดิเอายังเช็ดเอายังเช็ดเอายังเช็ดมาไปหาเช็ดไป
ไอ้พี่ฮะส่งมาให้ก็
หาเช็ดไปโอ้ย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 เห็นดำแบบนี้นี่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 ตีดำนี่นี่นี่ว้ายพระจันทร์มึงแง่มืออีกเลยแง่อีกเลยมือนะ
ล้างมือก่อน เอ๊ะ อี โอ้ย
มามามา
แม่
โอ้ยบ่ฉันบ่ฉันบ่บ่นู่นนู่นนู่นไปเอามาเช็ดแล้วไปเอามาเช็ดแล้วนี่ไปเอามาเช็ดแล้วไปเช็ดตีนไปไปไปเปลี่ยนก่อน
ไป ไปล้างตีนแล้ว
เปลี่ยน เว้ยดำไปดีได้เนี่ยนะโอ้ยทีมอีกเลยโอ้ยใจผมดิ
โย่เนี่ยนี่แหละมันจะว่า
จะไปหาย่อแล้วปวดปวดปวดเอวปวดเอวอยู่นะ
นี่ที่ขายเขา
มันงามเนาะ
อืม งามเลยอ๋อ
กูเขียนป้ายให้คุณไปฮอดใจเนาะยังมาเลาะเบิ่งอ่ะไปถามผู้ผู้เขียนป้ายนะเดี๋ยวนี้นะ
คนเขียนจะบอก
จักว่าเห็นนั่งเกณฑ์ทำไมไวๆอยู่
เอาไปใส่ส่งก่อนปะ
ไปใส่ส่งดู
ใส่ส่งก่อนปะ
โอ้ยแม่นเนาะชุดงามๆน่ะเปื้อนไปแล้ว
เอาบายบายก่อน
บ๊ายบายเออ
จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
ทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทำยังไงทุจ้า
เฮ้ย เออไป
เอาทุจ้าดีๆทุจ้าดีๆ
ทุจ้าดีๆไม่ใช่ทุจ้าบ่แม่นจูบลาเฮ้ยลืมแล้วผมน่ะก็หลายจุกกะลีลอนนี่
ทุจ้าก่อน เอาทุจ้าก่อน
ไม่ใช่จูบลาทุจ้าโว้ยลืมแล้วบ่
เอาทุจ้าให้ทุจ้าทุจ้าดีๆทุจ้าอาจ้าก่อนจ้า
เอ อ เป็นไว้แลนจ้าน่ะก็ได้
ว่าเหนือ
อืมป้าโททานพุ่นน่ะ
อืม
เต่าหนึ่งนั่นนี่นะได้จักสอบด้วยนะ
อืม จักจังหวะจะที่ได้จักสอบ
ส่วนมันน่ะจะถิ่มโอ้ย
ไว้ถึงแล้ว
ไว้เอาให้ไฟ
อืมเออใครช่างทำมันยาวก็เอาลงอีก
บ่
ยุ่งมันมาคอมันนู่นเหรอ
ป้าโต บ่ทันได้อันนะ ข้าวให้เป็ดอยู่ล่ะ
ฮะ
บ่ทันได้เอาข้าวให้เป็ดอยู่ล่ะบ่
อืม
เป็ดน่ะก็ย้านย้าน
มันยังแห่
เออ เข้าไปก็แล่นอยู่โพๆอยู่ เอาให้กินคู่มื้ออยู่ก็ยังย้านคือว่า
นั่นแหละ
มันอันย้านแต่จับจัก
อืม
มันย้านเลยเนาะ
มันยาก มันจับมาอะไรจับมา
อืม
ถึงหัว
หาซื้อห้ามก็บ่มี
อึดเหรอหา
หัวอาหารกับข้าวเบือกนั่นแหละ
อืม
ซื้อหัวอาหารมาห้าโล อิหยังน่ะ คอน คอน พูดเด้ยืนเธอเลย เขียนให้แล้วบ่เขียนให้แล้วบ่ เขียนป้ายให้แล้วบ่ <laughs> ยังบ่ว่างเลยบ่ ฮะ ว่ายังก็ เอาโลดสีหยังก็ได้ <laughs> สีแดงมันจะงาม เฮ้ย แต่สิไปสิได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ นั่งเฝ้าห้านอยู่หั่นแหละบ่มีหยังกะ
จ้างคนมาเหรอ
อือ
เอาให้มาเก็บน้ำกัน
ป้า พัดโตท่านแม่จะมันงาม เฮ้ย ไม่อิหยังนี่ไม่เป็นนี่เนาะ
ไม่ ตายแน่ไม่เป็นน้ำไม่ข้อ
มันนี่โอ้ยซ้ำสิแก่งๆเลยเนาะ
อืม
ทอดกล้วยเด้
มันจะผักบ่
เออคือสิค่ะ เอาเด้อกล้วยกับบ่เข่าโอ้ยตายแล้ว
คือบ่เขาเนาะบ่ช่วยเหลือบ่
ได้อัน มีดสไลด์ไหมโอ้ยผู้ใด ผู้ใหญ่เนื่องบ่
อืม
ตลาดน้อยบิดแต่ ฮะ เออ รถขายหมกโม ไปอยู่ไสแล้วนะ
เอาไปปิ้ง
เออไว้มันเอากันรถ
มันสิข้านเก็บเลยเนาะ
เออมันก็ขี้ข้านเก็บมันแล้วมันจะว่า
มันคือข้านขี้ข้านขี้ข้านเก็บ
สอบง่ายอ่ะดีร้อนนี่
อืม
สอบเราได้นี่นะจะขายนะ
ชอบละร้อย
ป้าสอบละร้อยจงไว้คนนี้สอบนะบริน้อยนะ
อุ้ยพอซื้อเลย คอย
ก็ชื่อ
อยู่เขมราชอะคอยไปอยู่หันน่ะสอบละร้อยห้าสิบที่ใหญ่อีหยัง
เออสอบเป็นกระเทียมนะใช่ปะ
สอบอันเป็นอันแทรกข้าวลงไปนะ
ลืมอืม ลืมสอบกระเทียมหน่อยนึงเนาะ
อืม
ว่าก็ไม่สอบกระเทียมใช่สอบกระเทียมนะสอบละ
อืมพอซื้อ
เจ็ดสิบบาท
มันหาบ่มี
แล้ว
เจ็ดสิบบาทเนาะ
อืม
แตงโมยังควัน หวานบ่วะ น้อยง่ายอยู่
พอก็วนเอา
ไม่ใช่ตัวน้อยแตงโมนะ
เก้าบาทเก้าบาท
เก็บมันมุนใจนะ
แม่เอ้ยลูกเฮ็ดเวียกนำบ่ได้
<laughs>
ลูกย่านเล็บนั้นมือหัก
อืม แข็งอะไรนี่ น่าจะขึ้นมาเอา น้ำมันให้เป็ด
เจ้าก็อย่าไปเด้อติ เก็บโซย
โอ้เก็บมันบ่ เก็บมันมุนมันใส่ตะกอน
อ่ะ แอวนี่จุงจ้อจุงจ้ออยู่ข้างบนยุทางเฮ็ดได้
อืม
โคตรบ่
ทำธุรกิจมืดกับลูกชายเรา
<laughs>
เบิดปี
เงินบ่มี
เงินบ่มี
เงินน่ะบ่ได้
ได้เพื่อกระเจือกมาอยู่ใจก็ควักออกมาคือเก้า
อืม หายคือเก่า
เพราะว่าพายเลยเนาะ เพราะว่าพายแล้ว อืมคู่อันนั้นนะไปเฮ็ดปากมันเซยบอก
อืม
อืมพูดทำไมเตโบราณใช่ปะ
กูนั่งไปใช้เตาอันนี้ยังสิเฮ็ดอยู่เตา
เออปั้นเต่า
กู้ตัวนี้ได้แล้วสามสิบสี่สิบปีเพราะว่าแหละ
เอออะไรได้เนาะ อะไรเบิ่ง
มันบ่เว้า แต่พุ่นแต่หันค่าในบ้านนะคำผูกกันชื่อจัก
แต่
หลายเป็นได้เนาะ
แต่แต่แต่มีสางอยู่บ้านนะคามบ่
เออ
แต่แค่ข้าวถูกอ่อนยังน้อยเพิ่น
แล้วเอาไว้ว่าเอาไว้อันที่ไว้เฮ็
เบิ่งไหม
ข้อยเกิดมาข้อยก็เห็นโลด
ดเตา
ทางอันคู่อันนี้นะ
อืม ได้ตัวนั้นน่ะได้กันเอาเตาสลุปใช่
เอาทุกคนมันเสียแล้ว
อืม
มันบ่เห็นแล้วแต่
กันน่ะเก็บไว้ตลอด
เมื่อกี้น่ะไม่อัน มันมีเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็มีไหน
อืม อันเบอร์ใหญ่น่ะกิ่งนึง
คู่นะ เออ
มีเขาก็เพื่อบอกกันนั่นน่ะ
หาบ หาบหนึ่งบ่ ไปตักน้ำนั่นง่ายสำได้ก็บ่ว่าง่ายอัน
อืม
คู่นะ เออ
มันจังได้หลายบ่
เออ หาบได้เนาะเจอโอ้ย
โอ้ย
ผู้จุดแต่แต่อัน
อันตอนระบอบอันนี่มาไม่แห้งไงหรือว่า
น้ำสางเก้าหันได้ในทาง
อันลุงทวรอัน อันนี้ ฉันอันคุไม้ให้เด้
เออ
ยังไงเหรอวะ
โอ้ย
ทาคู่ไม้แล้วก็เอาอันขี้ย่างก็เอาอันนั้นมาทาบ่
อืม อืม
มันยังเขาก็ยังเงินจื้อได้อยู่ได้
บ่สอดเลยติ
บ่แล้วเขาก็เอาอันอย่างอิหยังแหละอย่าง
เอ๊ะ อันคือไม่ย่าง
ขี้ไม้ย่างกับอิหยังบ่ไอ้โซน
กับอันที่จี้
กับขี้จี
เออ
เขาก็เอามาทา เอาอันทากับแม่นหมักบ้าบ่
อืม
อิหยังคือแบบว่า
บ้าแล้วสูไป
หน่วยหมักบ้าอันเด้
มันจังเตี้ย
ฮะ
มันจังเตี้ย
อืม รู้จักบ่หน่วยหมักบ้าน่ะ จักสิว่าอะไรเนาะไอ้โซนกูก็ได้
อืมมันมน
กูมือนี่มันบ่มีแล้วแต่ว่า
มีมันหักบ่ฮู้จักตัวน่ะ เนาะไอ้โซน
ชักของไปเลย
หน่วยมันมนๆดอกหน่วยมันใหญ่เติบใด
อืม
ในมันน่ะ
แค่หัวเข้าหมกบ้าเฮา
เออนี่ซ้ำนี่ประมาณซ้ำนี่
เออ
สีดำๆมันก็
นี่ก็เตี้ย
มันสิก็ก็คือกับหมักแต้นั่นแหละแต่ว่ามันในนวลเนาะเนาะ
อืม
มันหักง่ายกว่าหมักแต้ ในมันน่ะ หมักบ้าเขาว่า
อืม
บ่ได้หัวเด้อน้ำนั่น
มันมีแหละ อาบเฉยอะ ลงกระวอเนี่ยจังสี
ภูมิปัญญาตะกี้เนาะ
เออระบบนี้มามันบ่มีเด้ มันบ่มีอันคุมีแข็ง ไอ้ก็มันก็มุ่นบ่แล้วเนาะมันหัวมันยังเลย
เพื่อ เพื่อจะได้เนาะ
อืมมันก็บ่มีบอลชื่อบ่
คันหันข้ากับพูดน้องบัวก็
อืม
ปักจ้องพูเนาะ
ระบบนี้มา จับอีกมันบ่คันมีหอดห้านค้า
อืม
ว่าเนี่ยก็ พอมีห้านค้าแล้วมันจังได้มีคู่อันนี้
เนาะ
มา
มันมีอยู่บ้านนาคามตอนแรกเนาะบ้านนาคามก็จังมาบ้านคึมเนาะ
อืม อืม
ของแนวกัน ระบอบไม่ออกมาเขาก็เกิดแล้วก็เกิดปรีดุ แต่ยังน้อยนั่น พากันเล่นอยู่ในใน อันนี้เด้ในอันลานเก่าตะกี้มองมองจุดไม่ใหญ่เนาะเดิน ยังเห็นดูได้ย้อนปิ้นไปซื้อละสิบคันน่ะ
อืม เอาตอนน่ะเขาเฮงเหรอ
เออ เห็นแล้วโยนนั่นบินไล่กันเป็นแถวมันละแม่นแหละโอ้ยตายเลยวะญาติ
เป็นหมู่เป็นหมู่ไปวะ อยู่ใช่เด้เหรอ
อืม
เดี๋ยวนี้จะเที่ยงมันแล้วหึน
เตรียมลงคุ้มแล้วบัดนี้
หึน
โอ้ได้ลงคุ้มอีกบ่เจ้า
โอ้ย ไปหาเล่นลำเลือกอยู่แถวคุ้มนะจุกุน่ะ
ว้า
เออ ชายยังน้อยนะคุ้มกันมันไม่สิเป็น ตื้นเนาะเซินถุมหัว
หายใจก็บ่พืด
บ่เลวมันก็บ่แม่นสิทุ่มน้อยๆเฮ้ย ลงได้เบิดครอบครัว
เอา หัวเรื่องจากขา เขายิงเลยเขามาเขายิงกัน เพิ่งจะเล่นบุบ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 มา มาโตนลงก็คุมกันจังว่ากันหัวโตนก็คือกบ เองเอา เดี๋ยวหัวไงเนี่ยเอาอยากขึ้นแบบแล้วว่าเองกับหัว บ้านนี้นบ นบผัดนบด่าได้กันกอกันที่หัวนี่ ด่าผัวเพิ่น
เออ
ก็อยากนี้อยากไปบางคึมอยากไปบางคึมอ่าที่หัวมันนี่ ก็อยากไปบางคึมกับมันไป แต่ว่านบอยู่นั่นนี่เอาอยู่นั่นมือ ไอ้จะบอกหัวเนาะ
ย่านเลยเนาะ
เออ
ตะกี้น่ะมีเบิดทุกโอ้ยไปหายกเนี่ย
อืมไม่เอ๋จังหวะมันจะโยกอย่างนี้เอ๋
ตะกี้มีเบิดทุกคนได้คุมนะมีเบิดทุกเพื่อนได
อืม เขาเชียงเฮ็ดแห้งใน
ไอ้มี
ทางบ่ เฮ็ดแล้วก็ ชื่อไปนั่นนี่แล้วก็งอกไปนั่นนี่จะงอกไปแค่นี้เออ
มีเลี้ยว มีเลี้ยวอีกไหน คุมเขาลุมลบไพ่กับมีเลี้ยวลอกงอกแงกอีกไหนเออ
โอ้ เออ ตัวเองไงลงไป ที่เอาหน้าไปก้อนกับบ่ใกล้หันใจอยู่ใกล้
นี่แหละมันนี่มันเป็นลมนั่นนี่แหละนิ้งนี่มันก็จิบเขาก็โอนแล้วนี่แหละ
อืม
แล้วอันเทิงกับปามก็เขาให้เอาไม้เรียนลำไม้ใหญ่ๆเลยคอนเลยแหละ
เดี๋ยวเอาอันเขายิงกันอยู่บ้านคืม ขึ้นขึ้นเขาก็ลง ลงลงตะพิษบ่ใกล้หันใจฝืด ถอยขึ้นมา มาบาดเอาก้นลงก้อน ลงจะได้ลงไปหันใจง่ายทั้งคนเฮ็ดบักง่ายเลยเนาะ
อืม
จำห้องเฮือนนี่ ลงไปนั่งโอ้ยเสียงอึด ขึ้นตายแล้ว
ปัดเสื้ออันอันอันน้ำอัน ที่กินข้าวแรงหันเด้ ก็ได้ลงไปกินข้าวอยู่คุ้มพูนแล้ว
อืม
โอ้
ผู้เล่นก็พากันเล่นบ่
เออผู้เล่นเด็กน้อยผู้นี้จักทีมยังกันแล้วก็เล่นหยอกกันอยู่หันแหล้ว
เหมือนลูกเขย
อืม
ลุยน้ำให้หน้าเล่นน้ำให้หน้าบู โอ้ไปที่ตายพากันโป
<laughs> พวกเด็กน้อยน่ะบ่รู้หยัง เห็นโยนมาไปให้ก็ดีใจพุ่นน่ะเห็นโยนน่ะ
แห่งก็พากันเบิ่งเลย
โอ้ยแห้งกับพักกะแล่นบุกมามือใช่มันปู่
ของเห็นคนเนาะ
อือ
เขาไม่ลงต่ำเลย
โยนหมกปิ้นมันบ่ได้อันนั้นเนาะ
แนวนี้นะฮะผ้ากับคักแต่ กันนะคะได้จมที่ลงกันเอาไว้
ตะกี้นั่น ลงไปหาเล่นลำเรื่องแล้วอยู่แถวคุมนะเขาอีเตี้ยมนี่เด้ แม่ซินน่ะ
เออ
เขาลอยมัน
เห็นบ่น้องโมก็ยังว่า เห็นน้ำเรื่องบ่
อืม
เฮ็ดห่าน พี่ชายเอ้ยพี่ชายเอ้ย ห่านพากันหา ไปได้ล้ำพี่ชายเอ้ยพี่ชายเอ้ย
สมัยตะกี้กันเด็ก
เอาอัน
อืม
มันเละ
น้อยแค่นั้นแล้วก็เอาอันง่ายใช้สลับใช่
คือเวลามาตะกี้ก็ม่วนแต่ยังน้อยนะม่วนคือจังว่า มันผัดป่าเด้แถวมันนี่ก็มีแต่ป่าเนาะ ป่าอันกกแต้วแถวนี้นะ
อืมบ่เหมือนแน่
เออปลาหมวดแอกเนาะ กระป๋อมน่ะก็หลายหลายตะกี้นะ
คู่มือแปลนไปแล้ว
เออเฮ็ดก็เอาแถวนี้นะเก็บแถวนี้แถวนี้กิน
อืม
เฮ็ดไข่ที่ยังน้อยซื้อแถวเนาะ
เฮ็ดไข่เฮ็ดกวกปลา
อืม
หาน้ำเหนียวก็ว่าไก่แล้ว หากันหา ง่ายไก่พูดหน้าเขาลงบาง ไก่อัน ก็เขาเหี่ยว ไก่เขากันไปขึ้นในบ่อนอัน เดี๋ยวมันเป็นน้องเอิญเขาเอิญน้องดินแดงน้องดินแดง
อ่า เออ
ขึ้นตัวเองค่ายกระจ้า อะไร กิ้งลงเฮ็ดมุนวัดเฮ็ดเคยเฮ็ดไข่ลังแหลนดิ
เออ
มุน
แถว
มุนมุนเลย ว่าจะเก็บเอาแล้วเฮ้ยเหี่ยวว่าจะเก็บจะเก็บเลย หาเอาไม่ หาก็จะจะเฮ็ดไข่น่ะ
ของมันหลายแท้เนาะ
เป็นหมู่อยู่เป็นหมู่ อยู่ที่รอเลย ว่าตัวเองที่ได้เลยเก็บเอาไปยังเหี่ยวบ่บ่บ่ หาเอาไม่
นี่ขึ้นไปซ้ำมันซ้ำมันน้องเก๊กแปะนี่ก็ไกล
ไป
ว่าซั่น
โอ้ยไก่แหละก็เลี้ยงงัวกับทั้ง
ตะกี้นั่นน่ะ
หน้าเขาที่นี่ก็ไก่แล้ว
ไกลเลยเนาะ
อืม
ไปฮอดพุ่นนะกลับมาน่ะกินข้าวเพล
อืม
อีหลีได้หนิง ซุมื้อนี้ย่างไปสิบโลก็บ่ได้เพล
อืม
โอ้ยกลัวมันเป็นอะไรเนาะ ตะกี้มัน
นี่บนเงี้ยเขาอยากกับบนลัดรถ
มันต้นไม้ลายบ่ด้วยเท่าใด
ต้นไม้ลายมันเป็นป่า
มันก็คือไก่กระดอกกระเดี้ย
อืม
คือปลากวางบ่
เออ
มันเป็นป่าเลยมันก็
กว้างหลายเบิ่งน่ะไก่อีหลีได้
อืม มันก็คือไก่เห็นว่าไปลัดรถก็ไก่ไก่
ไปแค่นี้เนาะ
อืม เอาคู่มือนี่ก็ใกล้
คิดซะว่าไปปักซ่องอะนะซะว่าซุมข่อยยังน้อยก็ยัง ค่ำเลย มากูมื้อนี้เขาไปหาเทื่อยังบ่ค่ำปักซ่อง
<laughs> เนาะ
เอา
เออ
แต่ก็หนทางกันระยะทางกันอันเดียวกันเนาะมันเป็นแนวใดเนาะ
เออ
ไปน้องบัว
รถพาหนะเล่นนี่นะ
ภาคค่ำจังเลยเหาะเพื่อกลับมา
อืม
เมื่อพัก
มันลดเวลาลงบ่หรืออะไร
เอาหับไปเนี่ย
จน จนบ่าย
จับพี่จับนี่ เอามาไม่สอบนะ
มาอันกินข้าวอยู่เพื่อนเขาลุงบาง ยังกินข้าว ลูกกินข้าวแล้วบอกมากินข้าว พากันกินข้าว
เอาลุงบางเลยจ้า แต่คือยังน้อยนะย่านย่านแล้วนะ
ท่านมาแล้ว
เห็นละมาเลยย่านแล้ว ว่าบ่เห็นจักทีนะแท้นะจักเราสิได้หยังเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
จะไปที่เหตุอย่าง
และเราบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยย่าน
เออ ตัวแดงจริงคือ
อือ
มันเป็นตาเงือดเนาะคนเฮาเนี่ยกันเนาะ
ยังว่าพันเห็นยังว่าบ่เคยพันก็พัน
บ่ใส่เสื้อผ้าเลยนะ
พันเห็นลาว
อือ
ก็ป้า กระโตแดงจึงครึ่งอยู่หั่นแหละ
อันเวลาเรานั่งบ่ได้เห็นเด้อถึงว่าเราใส่เสื้อผ้าน่ะก็ได้
โอ้โหย จะเห็นทำแล้วได้
ใครแต่เป็นผู้ชายเนาะครับเป็นผู้หญิงแฮ่งสิยากแบบยากแบบใด ยากแบบว่านมจังซี่แหละ ยังว่าข้าผู้ชาย
ของเราบ่ได้เป็นบ้าเฮ้ย
อืม
แล้วเป็นนั่นน่ะ
ออกมาออก
มีคนเดียว
เราประชด แม่แล้วเราอะ
อืม
อีแม่เล่าให้ฟังนะ เราอยากเป็นผู้หญิง
เออ
เราอยากใส่เสื้ออยากใส่ชิ้นใส่หยังเด้สม
อืม
สมัยตะกี้ผัดบ่คือแนวนี้เนาะ
อืม
ผัดบ่ให้เราใส่
เออ
เราก็เลยบ่ใส่เลย
จ้าแม่มัน
เออ
บ่แม่นว่าเราบ่ได้ใส่มาแต่น้อยเด้อเราเขา
เรามาเรามาบ่ใส่ช่วงอันนี้นี่บ่
ถาม เออ
หรือว่าอะไรบ่แม่น
ช่วงเราง่ายเนี่ย
ช่วงเราใหญ่นี่แหละช่วงเราอยากใส่แต่อยากแต่งเป็นผู้หญิงหั่น
แล้วก็อัน
เออ
นุ่งอันนั้นเด้
ตะกี้น่ะบ่ทันได้ปาเนาะ
นุ่งเสื้อ ตัดเสื้อยาวๆงั้น ตัดเสื้อยาวๆเพียงคือ แล้วก็เราก็นุ่งอันนั้นเด้ บัดนี้มันก็ขาดเลยเนาะบัดนี้หัดเฮ็ดบ่ทันของตะกี้มีแต่เพ่นผักอี เราพะลุเราพะลายคน มันขาดแต่ยิบยิบตามยิบเลย บ่มีของบ้านสิยิบ เอาผ้าห่ม เอาอันเอาผ้าห่มมาอัน เคาะคอ
อืม
เอาทั้งนั้นแล้วปกไว้ แบบนั้นเลย เอาป่ามาจานเข่าจานเข่าจังละกันบ่ฮู้จักค่ะ
อืม
บ่จักเหรอ ว่ากระทาเรามันเป็นหลอดเป็นหลอดดำดำอิ่มเป็นหลอดเป็นหลอดดู
<laughs>
ขายจะกระโตขายจะกระโต ทีนี้เราแข็งกระทาเนี่ยไม่ใช่เราว่าผ้าห่มได้ช่อง
อืม
ผ้าห่มได้ช่อง ใส่คอเนี่ย เคาะใส่คอ เขามันขาดอ่ะ วันนั้นเลือดจะผ่านไม่ยิบมันกับมันอร่อยเละแล้วจังว่ามันเป็นอร่อยเละจำปูมือปูตึงนี่ แล้วก็ห้อยห้อยที่คอเรา
อืม
แล้ววันนี้นะ จังว่าขั้นอาบน้ำนะก็จังว่าเขาชอบเอง ถ้าเพิ่นที่ลงอาบน้ำเพิ่นก็โพส ก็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 นี่
<chuckles>
ทั่ว อาบน้ำขึ้นมาก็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 มาก็ชุบปั๊บเสียคอก็ ย่างเฉย คือจิแม่นแบบว่าคืออันเขานุ่งผ้าแพรและคือจิแม่
เออ
เราเนี่ยก็ หัวหัว ไปน้ำเล่าโอ้ย
แล้วว่า
หัวเหรอ รอไปเพิ่นไปสอนไปสอนเลย บ่เห็น ต่อแม่หมายค่ะอัน
อืมๆๆๆ
ต่อแม่หมายค่ะ จับฉันในเหี่ยว ไผ่เพิ่นไปช่วย มันวื้อใช่เพิ่นยังวะ แต่ว่า หน้าเพิ่นไข่
ใช่อยู่ยังตอดนะ
อืมตัวเองเขาใจ เพิ่นเดียวโมกมาเบิ่งหงาได้เนาะไข่
<chuckles>
ไอ้บ้านเจ้าเบ่งอีหยังไอ้ที่ห้ามึงเพิ่นว่า ต่อต่อกูเพิ่นว่าหากันหัว จักไปเห็นแล้วไปสอน อยู่ในเหี่ยวไผ่ อยู่ในเหี่ยวไผ่เออสอนแล้วบันแตกอื้อมามันตอด จังว่า หนาคนไข้หัว กันหัวหัวเรา
แล้วเล็บเย็บสินงามงามแบบ
อืม งามเหมือนตัดเถื่อ
ไปเย็บน้ำผู้ใดก็บ่ได้คือเล็บน้ำลาวเด้อเล็บน้ำลาวจะแม่นนุ่งม่วนนุ่ง ไปเฮ็ดได้เล็บน้ำลาวสองผืนบ่เอาเสียไปเลย ผืนหนึ่งผืนอันที่ออกม่วงๆนะ
อืม
ใส่นั่นตีนก็เจ็บแล้วแม่มเขาโลดได้
อืม คักเฉยๆแล้ว
เออ บ่ได้พึ่งบ่ได้พื้นแล้วตีนนะต้อมเข้าขาเฮาคือหยัง
แต่เว้ยเฮียนเนาะ
ยังของอีแม่นี่ยังอยู่ผืนหนึ่ง
อืม
แม่เราว่าเราก็บ่ได้เรียนอีแม่ว่า
อืม
เขาเป็นรุ่นเดียวกันบ่กับอีแม่น่ะ
ไว้แล้วเขาจะป้อนสิเบิ่ง
แต่ว่าเขาก็เข้าไปนำกันได้
อืม
ไปบุญไปหยังนั่น
อืม แล้วเขาจะป้อนอะไรเงี้ย
ก่อนแน่แล้วเนาะ
อืม
ก่อนก็คือว่าแล้วผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
อืม
โอ้ยมาหาอันอันนักหาให้เป็ดก็ช่วยเลย บ่ได้ไปไสก็มานั่งโม้อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งโม้อยู่ เดี๋ยวฉันกลับไปหาเอาน้ำเอาหยังให้เป็ดก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ขับเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ครับโฆษณาเด้อจะเด้อไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มือมือกระดำ
อ่า